ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวดินน้ำมันอัจฉริยะจาก Aaron Thinking Putty ค่ะ ก็จะเป็นของเล่นจากอเมริกาน่าเล่นทีเดียวนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นกระปุกเหล็กนะคะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดมาดูกันชัดๆเลยค่ะ ถ้าเทียบจากความยาวของนิ้วมือนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าขนาดของกระปุกมีขนาดเล็กจริงๆค่ะ ก็เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับพกพานะคะ รูปภาพบนแพ็กเกจนี่ก็น่ารักทีเดียวค่ะ ตัวการ์ตูน เด็กผู้ชายมีจมูกสีแดงเหมือนตัวตลกตามสวนสนุกนะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ ใหญ่นะคะอันนี้ขนาดใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก เดี๋ยวเราก็จะแกะกระปุกให้ดูข้างในนะคะ อย่างอื่นเราต้องแกะพลาสติกรอบๆกระปุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดกระปุกออก แทม สีของดินน้ำมันสวยมากค่ะ ก็จะเป็นสีราสเบอร์รี่สีแดงผสมกากเพชร แบบนี้ค่ะ ดูชัดๆ สวยงามมากค่ะ เห็นแล้วก็ชวนให้นึกถึงผลไม้สีแดง พวกสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ โกจิเบอร์รี่นะคะ สีสวยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขยำดูนะคะ พอขยำดูแล้วเนี่ย ผิวสัมผัสก็กำลังนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่แข็งจนเกินไป ลองดูนะคะ สามารถปั้นได้ง่ายๆเลยค่ะ สามารถปั้นได้ง่าย จับยืดได้ง่ายๆ เราก็สามารถกระเด้งได้ มีคุณสมบัติเหมือนดินน้ำมันอัจฉริยะทั่วไป สามารถทำให้ฉีกขาดได้ มีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ ถ้าดูใกล้ๆเราจะเห็นกากเพชรสวยงาม สามารถทำให้สีเหลือบเป็นสีเข้มหรือว่าสีอ่อนก็ได้ ดูชัดๆค่ะ สีสันสวยงามเลยทีเดียว อันนี้นะคะสามารถทำให้ฉีกขาดได้ค่ะ ก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของดินน้ำมันอัจฉริยะเลยทีเดียว พอเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บใส่กระปุกสำหรับเล่นครั้งต่อไปได้นะคะ ก็เป็นดินน้ำมันอัจฉริยะที่ถูกใจเรามากๆค่ะ ตั้งแต่กระปุกสีกากเพชร ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับพกพา เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ